สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน พ้อกับสายสุนี Channel อีกอะเด้อจ้ะตอนแลงๆมาพ้อกันตอนแลงๆเนาะจ้ะเนาะ ฝนมันตกเนาะจ้ะ พอได้อัดคลิปฝนตก ฟ้าฮ้อง ปิดเครื่องไว้ ที่แรกก็ฟังข่าวจากกรมอุตุว่าแต่มันสิบ่มาหอดเนาะจ้ะเพิ่นว่าหอดอยู่จังหวัดอุบลศรีสะเกษสุรินทร์มาทางภาคอีสานใต้เนาะจ้ะ ฟังข่าวในช่อง คนแชร์ข่าวเนาะจ้ะ ช่องลูกสาวโลดเนาะโลดเยอรมันเนาะจ้ะ นี่แหละ กรมอุตุเพิ่นว่า ไซโคลนอีหยังล่ะ ลืมแล้วเพิ่นว่านะ ฟังเดียวนี้ก็ลืมเดียวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ เลี้ยงมดแดงไว้ทะแยกินน้ำ จ้ะพี่น้อง มียศหนามอยู่ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็มีแห้งเนาะจ้ะ ถือฝน ฝนตกใส่ยอดก็งาม ช่วงนี้ก็ฝนตกเหลืออยู่สองสามเทื่อแล้วเด้ กล้วยก็มีหญ้ากินเนาะจ้ะเนาะ กล้วยก็อ้วนพี่เนาะจ้ะกล้วยงัว มะม่วงมันก็เบิดรุ่นเบิดซ้ำมันแหละเนาะจ้ะแต่ว่ารุ่นที่สองก็มีอยู่ เต็มเลยเนาะจ้ะ ยอดกระถินถือฝนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ว่าสิพาพี่น้องมาเบิงผักหวานมาปลูกผักหวานจ้ะที่เพาะไว้เนาะ ปลูกไปรอบนึงอ่ะเด้อจ้ะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ได้เฮ็ดอยู่แม่ละอัน รุ่นหนึ่ง นี่รุ่นสอง นี่สิมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไว้อยู่แต่ก็หลง หลงหลงลืมลืม ขุดหลุมไว้นะแต่ว่า ต้นกล้ามันจักสิ หางยาวส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ สิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพาะในผักหวานไว้ในนี่ในกระติบเขาในฝากระติบเขาห่างเนาะจ้ะ มาเบิ่งเนาะจ้ะเปิดเบิ่ง เอาน้ำหดเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ เอา เป็นส่งนี่เนาะบัดเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง สามใน เอา ตัวนี้เป็นหยังเนาะมันเนาะ สันแห้งตัวนี้ ตัวสันก็สิถมใหม่คือเก่าเนาะจ้ะ เอาถมใหม่คือเก่าขึ้นหมดแล้วบ่ จักถมนี่ตัวนี้เพิ่นบ่เกิดพี่น้องบ่ทันได้ออก หมดแล้วล่ะ ตัวนี้เด้ ตัวนี้เอาถมใหม่คือเก่าเนาะจ้ะ ตัวนี้มันสั่น เอาลงไว้หมองเก่าคือกัน ไปปลูกเลยนั่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะหลุมที่เฮ็ดไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่เฮาก็แทงเนาะ แทงหูลง ปลูกอยู่กัน กกลำไยเด้อจ้ะพี่น้อง รดน้ำเนาะจ้ะ มันก็สิแน่นเองเนาะเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ลำต้นลำใหญ่เนาะจ้ะก็บ่ใหญ่ปานใด คุณจ้ะ นะ โกนลำใหญ่ นี่จ้ะปลูกไว้ในเงา อีกหลุมหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ หลุมนี่ก็เสียบคือเก่าเนาะจ้ะ ปลูกอยู่ในเงาลิ้นใหม่เนาะจ้ะลองลองปลูกไปหลายๆแบบหลายๆต้นเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แทงลงลึกๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ รดน้ำเนาะจ้ะ หา ปาดขวดมามันความขอบไว้นี่เด้อจ้ะพี่น้อง คันพี่น้องปลูกนี่ก็สิปาดอยู่ค่ะบ่ได้เตรียมมาจ้ะมื้อนี้ บ่ได้เตรียมมา ตัวนี้ลองใส่จักสามไหนเบิ่งเนาะ เพื่อเป็นเพื่อตายเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้องบัดนี้ สิพาไปเบิ่ง ผักหวานที่ปลูกได้เดือนหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ใกล้ๆนี่นะนี่ ปลูกไว้ นี่จ้ะ เดือนกว่าๆเนาะจ้ะพี่น้องสิเปิดให้พี่น้องเบิ่ง นะ งามเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยได้ปลูกอัน มันมี อยู่ไก่ก็บักหมี่อันใบใบบักหมี่บักม่วงมันหล่นลงเนาะจ้ะมันก็เป็นปุ๋ย เราก็มาขุดหลุมปลูกใส่ ใส่หลุมละสองนี่ก็ใส่สองนะแต่ว่ามันเหลือ เหลือต้นเดียวเนาะจ้ะ ปิดไว้คือเก่าเนาะจ้ะ นั่น ขี้โจรมาอยู่ไก่แท้เนาะขี้โจร จับออกก่อน นี่จ้ะ อีกหลุมหนึ่ง อยู่บ่ไกลกันเนาะจ้ะ อยู่ในเงาใหม่เดียวกัน ปลูกเลื่อนมานี่อีก งามอยู่บ่พี่น้องจ้ะว่า บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะไปพาไปเบิ่งอีกงวดหนึ่ง นี่จ้ะต้นหนึ่ง นี่ก็ใส่ซอง เอามาเสริมมาอีกแล้วนี่นี่จะเอามาเสริมเมื่อวาน นี่ต้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อีกเงาหนึ่ง ปลูกพร้อมกันต้นนี้มันต้นหน่อยๆหนึ่ง สองต้นมันสิบ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นใหญ่ก่อนกับ ใหญ่สา ก็ปลูกไปในอัน เงากระถินเนาะจ้ะ ก็มีบกม่วงนำ ปลูกเสริมไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง มีต้นแค่นำเนาะจ้ะปลูก เสริมน้ำต้นแค่ นี่โกกระเจี๊ยบมันก็ปลูกไป หลากหลายเนาะจ้ะเนาะ ปลูกไว้น้ำจังสิละปลูกส้นไว้ เบี้ยบักฮุงมันก็ปลูกไว้นำ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเพื่อจะ บ่ได้พลาดคลิปที่ สายสุนี Channel ลงอัน ให้เบิ่งซุมื้อซุมื้อเนาะจ้ะจะเป็นข่าวบ่ว่าจะเป็นข่าวหรือว่าจะเป็น ผักสวนครัวเนาะจ้ะ ปลูกผักปลูกหญ้านี่ล่ะจ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อจ้ะเด้อ ก็ ขอย้ำอีกเทื่อนึงก็ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ที่ซอยกันมาเบิ่ง หนังขายยาให้เนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้องจากใจของสายสุนีอีหลีเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆขอพระเยซูคริสต์อวยพร แล้วก็ปกป้องคุ้มครองพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปใน ช่องสายสุนี Channel เนาะจ้ะเนาะ ให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายแล้วก็พ้นจากโรคโควิด โควิด สิบเก้า เนาะจ้ะเนาะ อย่าให้ได้มาแตะต้องของอัน เอฟ ซี ของสายสุนี Channel เด้อขอพระเยซูคริสต์อวยพระพร สวัสดีจ้า